กระเพาะปลาเราเสร็จแล้วนะคะทุกคนเหลือแต่ใส่อันนั้นอย่างเดียวนะ ไข่นกกระทากับไก่เนาะ เนี่ยน่ากินไหมเอ่ยทุกคน มีเห็ดหอม เราใส่แค่หมูเยอะไปเปล่าก็ไม่รู้นะมันน่าจะได้จุกๆนะทุกคนเนาะ จะได้กินแบบแน่นๆนะไม่ต้องใส่เส้นก็ได้ประมาณนี้เนาะ ถ้าคนอยากกินเส้นก็ใส่ไปถ้าคนไม่อยากกินก็ไม่ต้องใส่ค่ะ มา ผัก กระเพาะปลาแคบหมูค่ะทุกคน เมื่อกี้ก็ลืมถ่ายนะเพิ่งนึกได้ เอาไฟลงหน่อยเนาะ มีเห็ดหอม แล้วก็ เอาหมูมันนี่เอาแคบหมูมันนี่ก็อมน้ำก่อนเนาะเดี๋ยวค่อยเอาหน่อไม้ใส่เข้าไปนะทุกคนเนาะ มาพี่น้องพามาทำกระเพาะปลาแคบหมูนะคะทุกคนเนาะ เราไม่เอากระเพาะปลาของจริงหรอกมันแพงเอาแคบหมูดีกว่า มันก็แซ่บโนนะ พอไหมเอ่ยนะไม่พอก็ใส่อีกเนาะนี่เนาะ คิดว่าไม่พอนะทุกคนเนาะ มันแซ่บโนอาจจะไม่พอก็ได้นะใส่อีกถุงหนึ่งดีไหม ทุกคน หน่อไม้ใส่สี่กระป๋องดีไหมเนี่ย นี่ค่ะหน่อไม้ทุกคนเจ้าค่ะ กระเพาะปลาแคบหมูนะคะมากินด้วยกันนะคะทุกคนเนาะ เสียงเอียงเจ้า น้ำซุปสีสวยมากเลยทุกคน นี่ค่ะ พี่ตาว่าใส่อีกดีกว่าเนาะ ไม่พอนะขอใส่อีกนิดหนึ่ง2 ถุงครึ่งเนาะ หน่อไม้แล้วก็ใส่ไปแล้วค่ะทุกคนเห็นไหมนะ กระเพาะปลาแคบหมูของพี่ตา in Sweden ค่ะพี่น้องเจ้าค่ะ โอ้เดี๋ยวก็ใส่ เดี๋ยวก็เบาแก๊สลงหน่อยเนาะ น่ากินไหมคะทุกคน พี่ตาย มือหนีกล้องเอามือหนีหม้อเอามือกล้อง ค่ะ มีเห็ดหอม มีเลือดหมู เดี๋ยวเราจะใส่เลือดหมูไปด้วยเนาะ จะใส่ตอนไหนดี เดี๋ยวก็ใส่แล้วทุกคนจ้ะ โอ้ มันเยอะไปเนาะเนี่ยเนาะ เราจะใส่เลือดหมูให้นี่มันอิ่มก่อนตัวก่อนเนาะ เราใส่แคบหมูเยอะไปทุกคนเจ้าค่ะ 3 นาที 4 นาทีนะทุกคนเนาะ นี่เลือดหมูนะคะทุกคน ค่ะ แน่นๆ เลย เครื่องเยอะมากพี่น้อง เห็นไหม เลือดหมู มีไข่นกกระทาด้วยนะ ยังไม่ใส่ตอนนี้ทุกคนจ้ะ จะใส่แป้งได้ไหมเนาะทุกคนพี่น้องเจ้าค่ะ